แม่ๆเสนอเข้ามาอีกน้ำผึ้งป่าค่ะ
เออ
น้ำผึ้งป่าอ๋อครับก็
เออแต่นี่เดือน 5 พอดีเลย
คือน้ำผึ้งป่าเนาะ คือด้วยก็ตอนที่ว่าตรงเนี้ยคือเคสผมคิดว่าเฉยๆเพราะว่า
อืม
คือเราอยู่บนดอยอย่างเงี้ยพี่คือเราไม่ได้ทำนาที่แบบใหญ่โตเงี้ย
อืมอืมอืม
คือผมเชื่อว่าคนดอยเขาทำนาทำไร่เขาทำไร่อะคือเขาไม่ได้ทำขาย
อืม
อืม
เขาทำเพื่อเขาคือมัน
น้
เลี้ยงชีวิตของเขาแค่ไม่สามารถทำเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะเหลือมาแจกจ่ายขายได้
กินปีต่อปีอะครับ ใช่ครับผม อันนี้คือใช่ครับมันเพียงแค่ว่าเขาทำปีนี้คือเพื่อให้ปีต่อไปต่อไป
อืม อืม
ทำปีต่อปี
ำอือหือ
เนี่ย
เพื่อให้พอกินนะครับคือเขาไม่ว่าเขาคงไม่ได้เยอะจนเอามาขายหลังตรงนี้อันนี้คือแบบผมแค่ในความคิดผมเฉยๆผมอาจจะไม่ได้ทำก็ได้
อืม
ใช่ครับ
อืม
<coughs> ใช่ครับ
แต่แม่ๆบอกว่าแม่ๆเนี่ยมาบอกประโยชน์ข้าวสองมือเพียบเลยนะ
<chuckles> เดี๋ยวตามไปอ่านนะแม่ข้าวสองมือไม่เคยทานเหมือนกันเคยแต่จริงๆพี่อะเป็นคนทานข้าวกล้อง
อืม
ข้าวกล้องกับข้าวสองมือรสชาติใกล้เคียงกันไหมคะหนูเคยกินข้าวกล้องไหม
อืม เพราะข้าวกล้องนี่ที่เป็นสีน้ำตาลเอ้ยสีม่วงเหรอพี่ใช่ปะ
ใช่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 คล้าย
<coughs> อ่าในความรู้สึกผมนี่ข้าวที่ผมข้าวซองอร่อยกว่า
ๆเออเหรอเอองั้นต้องลองอยากลองเพราะเราชอบ
ข้าว
อืม
กินข้าวที่มันมีประโยชน์อะ เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
นะครับผมมีความรู้สึกอย่างนั้นแต่มันมาอาจจะเป็นเพราะว่าเรากินตั้งแต่เด็กหรือเปล่าพี่ผมก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อืมอืมอืม
อ๋อเขาชิน
อาจจะ
อืม
ไงเนาะ
เป็นเพราะแบบนั้นมากกว่าแล้วมันแล้วแต่คนชอบอะครับผมไม่สามารถบอกได้ว่าอันไหนอร่อย
อืมอืม
ใช่ใช่ใช่อัน
อืม
ก็แล้วแต่รสใครกินแล้วใครชอบอะครับ
นี้จริง แต่
อืม
เวลาพี่กินข้าวที่แตกต่างจากข้าวปกติอะนะอย่างตอนพี่หัดทานข้าวกล้องใหม่ๆ
อืม อืมอืม
พี่ใช้ผสมก่อน
อืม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 
แล้วค่อยแบบเพิ่มสัดส่วนไปเรื่อยๆ
อ่า
อืม
เพิ่มให้ข้าวกล้องเยอะขึ้นอย่างเงี้ยถ้าหัดกินเนาะเพราะ
ครับผม
อืมอืม
บางทีกินเลยอย่างเงี้ยมันไม่คุ้นเนาะ
กินไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ครับผม
กินไม่ได้กินข้าวกล้องสองมือกินไม่ได้กินแล้วท้องอืด
อ๋อดีรีบออกผลิตภัณฑ์มาให้แฟนๆได้อุดหนุนกันนะครับ
อืม
ครับโอ้
แล้วเป็นไงครับช่วงเวลาช่วงยุคโควิดแบบนี้แน่นอนที่สุดสิ่งที่ศิลปินกระทบ
อืม ครับ
ก็คือเรื่องของคอนเสิร์ตต่างๆ เราปรับวิถีชีวิตตัวเองยังไงมากน้อยแค่ไหนครับอยู่บ้านหลักๆทำอะไรครับช่วงนี้นอกเหนือจาก
ครับผม
ขายของ
ขายของ
ก็ผมไปบ้านที่ผมก็พยายามที่จะ ดูความเรียบร้อยในรอบบ้านครับคือมัน
ค่ะ
อืม
ไม่เสร็จมันไม่เสร็จอะคือมัน <tsk> ดูแล้วมันขัดหูขัดตาก็อยากทำอะครับ
อาๆๆ
คืออยาก
มันรู้สึก มันขัดใจอะเนาะมันไม่เสร็จสักทีอะ
ใช่ครับ ใช่มันคือผมเชื่อว่าผมอาจจะเป็นเพราะว่าเราวางไว้ตอนแรกอะมันตอนที่บ้านยังไม่เสร็จดีอะคือเราณตอนนั้นเราก็ปลูกอะไรไปเรื่อยปลูกไปพอมาถึงวันนี้ความต้องการมันไม่เหมือนแต่ก่อนมันก็ต้องเอาออกเพื่อให้มันดูแบบดูดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมๆๆ
มันดูสมส่วนกับบ้านหน่อย นะครับ
ปลูกอะไรบ้างครับตอนนี้ที่บ้านปลูกอะไรที่เป็นผลไม้หรืออะไรที่เอามาทานหรือเป็นพืชผักสวนครัวในบ้านได้ไหมครับมีไหมครับ
<coughs> ก็ทำไปเรื่อย ก็ แต่ตอนถ้าเป็นพืชผักสวนครัวนี้อันนั้นแม่เป็นคนปลูกก็แม่จะรู้
ค่ะ
แม่จะรู้เกี่ยวกับพวกนั้นมากกว่าใช่แต่ผมก็ผมปลูกพวกผลไม้พวกมะม่วงซะส่วนใหญ่ครับมะม่วงแต่ก็
ค่ะ โอ
อืม
้
มีเกือบ ผมไม่ได้ปลูกแบบอย่างใดอย่างหนึ่งครับผมปลูกผสมอ่ะพี่ผมก็ปลูกไปผมซื้อแบบผมบางทีผมก็ไม่รู้จักชื่อด้วย ว่าซื้อมาปลูกไป
<laughs> เออ
ผมก็รู้ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็อยากซื้อไว้คือแบบถ้ามันขึ้นก็ดีวันหนึ่งมันจะได้มีหลายๆแบบหลายๆ
อืม อืม อืม
หลายๆพันนะครับมันจะได้กินหลายๆแบบมันไม่ได้กินแต่มะม่วงไง
อืม
ใช่ไหมครับถ้าปลูกมะม่วงอย่างเดียว
จริงๆที่ ที่เขากว้างมากเลยนะที่เขากว้างมากถ้าเขาลงการเกษตรอีกหน่อยมันก็กลายเป็นรายได้เสริมได้ดีทีเดียวเลยเนาะ
อืม ครับ อืม นี่มีแม่บอกว่าหุงด้วยอะไรไม่อร่อยเท่าหุงด้วยฟืน
โอ้
<laughs> จะมัน อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ละคนนะครับ
และ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนอะเนาะ
อืม
ครับผม
เออ อะมาถึงตรงนี้ครับนะครับอยากจะฝากอะไรถึงแม่ๆเกี่ยวกับเพลงไหม
ครับ ก็ฝากแม่ๆทุกคนนะครับ คือจริงๆผมไม่ต้องฝากเขาก็ฟังแล้ว
<chuckles> เฮ้ยฝากหน่อยสิเป็นนักร้องก็ต้องฝากสิ
<sighs>
ก็ขอบคุณแม่ๆครับขอบคุณทุกคนที่ฟังเพลงคำตอบชีวิตนะครับยังไงก็ฝากแม่ด้วยครับ
อืม
ถ้าชอบหรือไม่ชอบก็ต้องฟังครับฟังเยอะๆครับ
<laughs>
<laughs> ไม่อย่างวันนี้เราจัดรายการนะ
อืม
แม่แม่ส่งข้อความทุกวัน
อ่ะ
อืม
ขอเพลงเนี้ยทุกวัน
<laughs>
ขอเพลงคุณในรายการทุกวันนะคะ
ครับผม ครับขอบคุณครับผมครับผม
นอกจากฝากแม่ช่วยขอตามคลื่นวิทยุแล้ว
เออ
ฝากแม่ไปช่วยจ้างจองคิวจ้างงานหลังโควิด
เออ
ครับผม
อืม
หลังโควิดมานี่เตรียมตัวเลยนะครับ
เออแต่เมื่อไหร่ไม่รู้แต่ให้แม่ไปจองก่อน
<laughs> เออ
<laughs> ครับใช่ครับ
ก็เรารีบฉีดวัคซีนกันแล้วมันจะเหมือนประเทศอะไรอ่ะที่เขาจัดคอนเสิร์ตอ่ะจีน
อืม จีน
จัดคอนเสิร์ตเลยฉีดวัคซีนหมดแล้ว
อืม อืม
จัดคอนเสิร์ตเลยแล้วคอนเสิร์ตเรานี้นะ รับเฉพาะคนฉีดวัคซีน
เอาใบฉีดวัคซีน
<chuckles> จริงๆ
มาแสดงเราก็จะได้เข้างานคอนเสิร์ต
อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่โอเคมากเลยแล้วเราเชื่อว่าเนี่ยแล้วรุ่นแม่ๆเนี่ยลงทะเบียนกันหมดละ
อืม อืม อืม
ชื่นใจยิ่งลงทะเบียนฉีดวัคซีนเร็วเท่าไหร่คุณก็ได้เล่นคอนเสิร์ตเร็วเท่านั้น
อืม ใช่ แม่อยากดูเร็วเท่าไหร่แม่ฉีดวัคซีนเร็วเท่านั้น
เออ
ในนี้มีคนบอกว่าน้องนันเป็นศิลปินคนเดียวในโลกที่ไม่ง้อแม่แม่
<laughs> ไม่ใช่งอ
ง้อหน่อยง้อหน่อยง้อหน่อย
แต่ เราถามว่าเรางอมาคือผมตัวว่าเราไม่อยากให้กลับไปหรอกครับพี่
อืม
<coughs>
คือ พูดถึงว่าคนที่รักเราเลยวันเนี้ยไม่มีใครอยากให้กลับไปหรอก
อืม
อืม
คือเราไม่อยากแบบพูดยังไงดีครับ แต่เราถามว่าเรางอไหมเราก็งอนะแต่ถ้าเมื่อ คือในความคิดเขาคือความคิดเขาพี่เราไม่สามารถไปบังคับความคิดเขาได้
อืม
ผมจะว่ามันถ้าสมมติว่าเขาไม่เลือกที่ไม่อยู่กับเราอะถ้าเราต่อให้เราง้อเขาแค่ไหน
อืม
วันหนึ่งเขาก็ต้องไม่อยู่กับเราอยู่ดีอะวันหนึ่งเราโอเควันที่เราไปง้อเขาอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาก็จะกลับมาแต่วันในที่เราอาจจะไม่ได้คุยต่อเขาก็ไปทีเนี่ย ผมเชื่อว่าผม
เลี้ยงแม่เลี้ยงแม่เหมือนเป็ดไล่ทุ่ง
ฮะ
เลี้ยงแม่แม่เหมือนเป็ดไล่ทุ่งอยากจะฟังเพลงแม่ก็ฟังกันไม่อยากฟังเพลงแม่ก็ไม่ต้องฟัง
แต่จริงๆในตัวเขาก็มีความน่ารักอยู่แล้วแหละศิลปินก็มีความน่ารักอยู่แล้วแต่ด้วย
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ไม่ไม่ไม่
อืม
ความน้องนันเป็นผู้ชายด้วยไงเป็นเด็กผู้ชายจริงๆก็อาจจะ
ครับ
ไม่อ่อนหวาน
ไม่อ่อนหวานแต่มีความจริงใจแต่มีความ
ครับประมาณนั้น อาจ
อืม
จริงใจ
อาจจะหวานหวานไม่ค่อยหวานไม่ค่อยเป็นนะครับพี่พูดตรงหวานไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
อา
เขาเป็นสไตล์เขาแบบนี้
แต่ลึกๆลึกๆแล้วอะลึกๆเราก็อยากให้ทุกคนอยู่นะคือเราไม่อยากให้ใครไปอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่เราก็ต้องเข้าใจเขาว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขา
อืม
อืม
เราไม่สามารถไปบังคับเขาได้ครับเรา
อืม
ค่ะ
ก็ต้องตัดสินใจนะครับเราคือเราคิดเสมอว่าถ้าคนที่เขารักเราเขาก็ต้องอยู่กับเราถ้าเขาไม่รักเราเขาคือถ้าเขาไปคือเขาคงหมดรักเราแล้ว
ค่ะ
อืม
อืม
อันนี้ก็คือจะเป็นแบบสไตล์แบบว่าปากแข็งแต่ใจอ่อน
ครับผม
อืม
ปากอย่างใจอย่างแม่ๆเขาก็รักเราเพราะเราเป็นอย่างนี้แหละ
อืมอ่ะก็อย่าลืมนะคะฝากเชียร์ฝากติดตามเพลงของน้องด้วย
อืม อืมนะฮะอ้าวนันมีอะไรอยากจะฝากถึงแม่ๆไหม ว่า
ก็
จ้างงานที่ไหนอะไรยังไงธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นขายพริกขายครีมหรือในอนาคตจะขายข้าวขายอะไรก็แล้วแต่ฝากแม่ๆเลยครับ
ครับผมก็อย่างแรกนะครับผมก็ฝากเพลงด้วยนะครับ คำตอบของชีวิตนะครับก็ติดตามได้ที่เพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดหรือว่า YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับยังไงช่วงนี้ก็ผมอยากให้ทุกๆคนนะครับดูแล สุขภาพด้วยนะครับก็ถ้าไม่มีธุระจำเป็นก็อย่าเพิ่งออกไปที่อื่นนะครับอย่าไปเจอคนเยอะๆนะครับผมอยู่กับครอบครัว ดูแลสุขภาพนะครับผมล้างมือบ่อยๆครับผมแล้วก็ ใครที่สนใจสินค้าก็สั่งซื้อได้ปกติครับผม <laughs> นะครับ
สั่งซื้อที่ไหนบ้าง
ก็ไม่มีอะไรครับผมฮะครับผม
สั่งซื้อที่ไหนบ้างสั่งซื้อที่ไหนบ้าง
เราซื้อได้ที่เพจครับ เพจละ ลัสไมครับเพจลัสไม
อืม
แล้วก็ ส่วนพี่ก็เดี๋ยวคงจะถ้าในกรณีที่ไม่หมดผมก็จะคงมาไลฟ์สดอีกทีเนี่ยครับ
ก็คือเข้าไปติดตามง่ายที่สุดนะฮะเข้าไปที่ Facebook ของน้องนันนันอนันต์เพื่อที่จะเข้าไปเช็คของว่ายังมีอะไรอยู่บ้างที่บ้านเขายังมีเหลืออะไรขายอยู่บ้าง
<laughs>
แล้วก็ธุรกิจใหม่ๆจะมีออกมาเมื่อไหร่ก็เข้าไปติดตามนั่นที่
ครับผม
Facebook ของน้องนันได้
ครับผม
ครับผมอ่ะนันครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับบทสัมภาษณ์นะครับแล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันที่สตูดิโอเร็วๆนี้นะฮะยังไงก็อย่าง
ครับ
ได้ครับ
ที่น้องนันพูดก็คือล้างมือบ่อยๆและอย่าไปเจอไปในแหล่งชุมชน
ค่ะ
ถ้าเกิดจะให้ดีกว่านั้นนะฮะสั่งพริกน้องนันไปกินที่บ้าน
ได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เอาวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะที่มาเป็นเกียรติพูดคุยกับเราซุปเปอร์ลูกทุ่งขอบคุณคร
ขอบคุณน้อง
ับ
ขอบคุณ
นันมากคร
สวัสดีคร
ครับพี่น้องั
ับ
บ
ครับขอบคุณครับพี่กรณ์ครับ
นั่นแหละฮะ
อา
อืมก็
ก็เรียกได้ว่าเป็นความเป็นตัวเอง <chuckles> ในแบบฉบับแต่ว่ามีการพูดคุยเก่งขึ้น
อืม อืม อืม
จากเมื่อก่อนต้องบอกว่าเวลาที่ศิลปินก้าวลงสู่เวทีประกวดหลายคนเลยนะ
อืมอืมอืม
ที่มาเยือนรายการเราตั้งแต่เทปแรก
อืม
เราก็จะเห็นการเดินทางของเขา
เห็นพัฒนาการ
เห็นการเติบโตของเขามาจนถึงวันนี้แล้วก็เชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ความเป็นเขาแบบเนี้ย
อืม อืม
ที่ยังคงทำให้แม่ๆแฟนๆคลับเนี่ยยังคงอยู่กับน้องตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ไม่ได้ถดถอยเลย
อืม อืม คืออย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกได้แล้วก็แม่ๆรู้สึกได้นั่นก็คือความ
ค่ะ
จริงใจความจริงทุกคำพูดใสซื่อที่เขาพูดออกมา
ค่ะ ใช
เราจะรู้สึกว่าโอเคเด็กคนนี้พูดมาต่อให้เขาพูดมันไม่ลื่นหูแต่มันคือความรู้สึกเออมันคือจริงๆอะเขาประดิษฐ์คำไม่เป็นอะเออ
่ <chuckles> จริงใจ <chuckles> ใช่ๆประดิษฐ์คำไม่เป็นพูดถูก อา
อืม
แฟนๆก็ติดตามกันได้เข้าไปชมเพลงใหม่ล่าสุดกับคำตอบของชีวิตได้นะคะ
ครับผม ครับผมแล้วถ้าเกิดเข้าไปชมไม่พอนะครับนี่
มาขอเพลงกันได้ที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะ
ฝาก <laughs> ทำงานกันเป็นครอบครัว
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ <chuckles>
นะฮะเข้าไปขอเวลาเท่าไหร่นะ
12:30 นถึง 15:00 นจันทร์ถึงศุกร์ช่วงดีเจนางฟ้าที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
ช้าๆช้าๆอืม
<laughs> กลัวเขาคิดตังค่ะเลยพูดเร็วเลย
นะฮะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนันด้วยนะครับคือศิลปินทุกท่านที่ทำงานออกมาเนี่ยนะฮะนอกจากจะทางทีวีแล้ว
ค่ะ
ทางวิทยุก็ยังเป็นอีกหนึ่งสื่อที่คุณแม่ๆสามารถจะเข้าไปติดต่อพูดคุยหรือจะไปสนับสนุนน้องๆได้ทั้งวิทยุแล้วก็จ้างงาน
ใช่ ค่ะ ใช
ต่อนนี้ก็อย่างที่บอกเลยคือต่อให้มันไม่มีเทปผีซีดีเถื่อนแต่มันยังมีการดาวน์โหลดเถื่อนอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแม่ๆนะฮะก็ช่วยกันดาวน์โหลดจากในพื้นที่ที่เขามีลิขสิทธิ์ดีกว่าเพราะว่ารายได้ตรงนั้นมันก็จะไปจุนเจือให้กับบรรดาศิลปินได้มีแรงและกำลังใจในการทำงานใหม่ๆให้ไม่ว่าจะเป็นลิงโทนหรืออะไรก็แล้วแต่ปัจจุบันที่มีแม่ๆฮะฝากด้วยนะครับฝากช่วยกันบอกทุกๆคนว่าให้เข้าไปโหลดที่มีลิขสิทธิ์ดีกว่าหรือจะให้ดีกว่านั้นจ้างงาน
ค่ะ <coughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะอ่ะสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับของน้องนันมาก
ค่ะ
แล้วขอบคุณน้องนันมากนะฮะแล้วก็ขอบคุณยุ้งข้าวเรคคอร์ดมากที่อนุญาตแล้วก็ให้น้องนันมาพูดคุยแล้วก็ฝากเพลงกับพวกเรานะฮะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
และก่อนจะจากกันไปนะฮะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนนั่นก็คือ True 5G อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรานั่นเองนะฮะแล้ววันนี้เวลาของซุปเปอร์ลูกทุ่งก็หมดลงแล้วผมธนกรมหาวิทูล
วรินดาคุปติธรรมกุลค่ะ
ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ